แล้วทีนี้พอไปเจอนะเขาก็ คำแรกเลยก็ถาม ก็ถามขึ้นมา เป็นอะไรกับน้องชายเขา ทะเลาะอะไรกันนะเขาก็เป็นห่วงอะเนาะว่าแบบเขาไม่ได้เป็นห่วงหนูนะเขาเป็นห่วงน้องชายเขา <laughs> เพราะว่า เขา เขารู้นิสัยน้องชายเขาแล้วแหละคือแบบเหมือนกับว่าซึมเศร้าประมาณนั้นนะ อืม ก่อนหน้านั้นที่ที่ที่หนูบล็อกเขาครั้งแรกเลยที่เราทะเลาะกันนะหนึ่งอาทิตย์ที่หนูบล็อกเขาอะ พี่ชายเขาโทรหาเขานะตอนเขาอยู่บ้านนะที่เราทะเลาะกันคือแบบเขาอยู่บ้านทั้งนั้นเลย พี่ชายเขาโทรหาเขาสองวันเขาไม่รับสายเลยนะ เขาบอกเขาไม่รับสายพี่ชายเลยเขาไม่รับเพราะว่าเขาเครียดมากๆจนพี่ชายอะมาหาเขาที่ร้านเขาอยู่ห่างกันประมาณสิบห้ากิโล สิบห้ากิโลเมตรนะห่างกันนะ แต่คือแบบเขาไม่ค่อยได้ มาเจอกันแค่บางครั้งเกี่ยวกับงานแค่นั้นเองแล้วก็พี่ชายเขาก็มานั่งดื่มนั่งคุยที่ร้านนะ มานั่งแบบพบปะลูกค้าที่ร้านน้องชายประมาณนั้นแหละก็เจอกันบางครั้งแต่ส่วนมากเขาจะโทรคุยกันตลอด แต่สองวันน่ะพี่ชายโทรโทรหาเขาเขาไม่รับสายเลยเขาบอกว่าเขาเครียดมากเพราะว่าเขาทะเลาะกับหนูนะ แล้วหนูคือแบบไม่ไม่คุยกับเขาประมาณนั้นแหละเขาก็เลยไม่อยากจะคุยอะไรกับใคร ไม่อยากติดต่อใคร นะคะ แล้วพอหนูไปเจอพี่ชายใช่ไหมพี่ชายก็ถามว่าเป็นอะไรกันทะเลาะอะไรกันทำไม ไม่ไม่คุยกับน้องชายเขานะเขาก็คุยกับหนูแบบอ่อนโยนนะแบบสุภาพคือแบบ เหมือนเอ็นดูเราเหมือนเราเป็นน้องสาวคนหนึ่งประมาณนั้นแหละเหมือนกับว่าพี่น้องชายเขารักเราเขาก็รักเราด้วยประมาณนั้นเขาก็เอ็นดูเรานะแต่เขาสุภาพเขาจะให้เกียรตินะให้เกียรติหนูมากๆคือแบบ เธอ เธอคุยกับเขาได้ไหมนะ แล้วเขาก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างนะ วันเนี้ย ที่เขาไม่ได้มาเดือนกุมภาน่ะ เพราะว่าพ่อเป็นมะเร็งนะ พ่อก็เป็นมะเร็งแล้วก็ผ่าตัดผ่าตัดด่วนด้วย เป็นมะเร็งช่วงลำท้องนะผ่าตัดเอาก้อนเนื้อเอาอะไรออกนั่นนี่ เยอะแยะมากมายเนี่ยปัญหาใหญ่ น้องชายเขาก็เลยแบบพวกเขาก็เลยต้องยกเลิกตั๋วเขาคุยเขาบอกหนูแบบนั้นนะที่หนูไปไปเจอเขาที่โรงแรมนะที่สระว่ายน้ำนะนั่งคุยกัน ลุงเขาก็นั่งอยู่ด้วยนะนั่งล้อมวงกันอยู่สามคนเราเนี่ยแหละ เขาก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างบอกให้หนูเข้าใจ บอกว่าน้องชายก็ไม่ได้มาพวกเรายกเลิกตั๋ว ในเดือนกุมภาเพราะว่าพ่อน่ะผ่าตัดกระทันหันผ่าตัดมะเร็งนะ เขาก็กลัวหนูไม่เชื่อใช่ไหมหนูก็บอกอ๋อก็ไม่เป็นไรเพราะหนูก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าหนูโกรธน้องชายเขามากๆเลยหนูไม่ได้อยากรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยหนูคิดแต่ว่าเขาโกหกนั่นนี่นะ ประมาณนั้นแหละแล้วหนูก็ไม่ได้อยากไปคืนดีอะไรด้วยนะไม่อยากไปคืนดีอะไรด้วยเลยนะ ก็แค่ฟังฟังไปเฉยๆแล้วก็ให้เกียรติเขาเนาะก็ให้เกียรติเรา เราก็ให้เกียรติเขาเพราะว่าเขาเป็นคนคนใหญ่คนโตนะเป็นผู้ใหญ่ เขาอุตส่าห์ให้เกียรติเรานะก็ฟังไปนั่นแหละเขาพูดอะไรมาเราก็ฟังนะ แล้วทีนี้เขาพูดเขาคิดคงคิดว่าหนูไม่เชื่อนะเขาก็เลยเอารูปการผ่าตัดของพ่อนะให้ดูหมดเลยว่าอะไรยังไงคุณหมอทำอะไรคุณหมอตัดอะไรออกบ้างประมาณนั้นนะ ก็เขาก็ให้ดูรูปหมดเลยนะโชว์ให้หนูดูในโทรศัพท์เขาพี่ชายเขาแล้วนะ หนูก็เลยดูอ๋อเป็นแบบนี้ก็หนูก็บอกว่าเสียใจด้วยนะที่เป็นแบบนี้ก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะหลังจาก ผ่าตัดเสร็จสิ้นแล้วนะพักฟื้นก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นนะเขาก็บอกว่าขอบคุณมากๆเขาก็เลยพูดกันไปแบบ สักพักหนึ่งนั่นแหละเขาก็แบบพยายามตะล่อมถามหนูนั่นนี่ว่าเป็นอะไรทำไม น้องชายฉันทำอะไรไม่ดีกับเธอนะเขาก็ถามว่า เธอคุยกับเขาได้ไหม เธอคุยกับเขาได้ไหมคุยกับเขาแค่นิดเดียวแค่แป๊บเดียวแหละ หนูก็เลย <laughs> หนูก็เลยหัวเราะหัวเราะแบบ ประมาณแบบนี้แหละนะก็เลย จะคุยดีไม่คุยดีหนูก็เลยแบบเกรงใจเขานะคะหนูก็เลยบอก โอเคคุยก็คุย เออ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันคุยกับเขาทีหลังหนูก็บอกแบบนี้นะเขาก็เลยบอกว่า งั้นฉันขอฉันขอโทรหาเขาได้ไหมตอนนี้ ให้เธอคุยกับเขาเนี่ย พี่ชายเขาพูดแบบนี้เนี่ย ฉันจะโทรหาเขาตอนนี้ได้ไหมให้ให้เธอเธอคุยกับเขาได้ไหมตอนนี้นะ หนูก็เลยคิด คุยก็คุยนะโทรก็โทรแต่หนูคือแบบเขาดูสีหน้าหนูแล้วแหละว่าหนูไม่ได้แบบ อืมไม่ได้แบบยินดีประมาณนั้นแต่แบบก็ทำเพื่อมารยาทมารักษามารยาทแค่นั้นเองนะ เขาก็โทรหาทีแรกน้องชายเขาก็ไม่รับสายนะอืมยุ่งอยู่สายไม่ว่างนะ แล้วพอโทรครั้งที่สอง น้องชายก็เลยรับสายนะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย อืม น้องอะอยู่ตรงนี้แล้วนะผู้หญิงก็อยู่ตรงนี้แล้วคุยกับเขานะ เขาก็เลยยื่นโทรศัพท์ให้หนู หนูก็เลยมองหน้าที่แรกหนูก็ไม่ได้คุยอะไรเขาก็ถามหนูว่าเป็นยังไงนะเพื่อนหนูนั่นแหละก็ถามหนูว่าเป็นยังไงบ้างคุยในสายนะก็โทรวิดีโอกันนะเนาะ ก็พี่ชายเขาก็ตั้งโทรศัพท์ไว้ ให้หนูคุย หนูก็บอกหนูก็ดีหนูก็ถามกลับว่าเป็นยังไงเธอแล้วเธอเป็นยังไง เขาบอกก็โอเคนะแต่หน้าเขาไม่ยิ้มไม่แย้มหน้าเฉยๆนะเหมือนหนูนั่นแหละ คือแบบเรา อืมความรู้สึกมันมันเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนแล้วอะเนาะคือแบบเราไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว ทีนี้หนูหนูก็ คิดว่าพี่ชายเขากับลุงอะจะนั่งอยู่ด้วยกันนะจะนั่งแบบคุยด้วยกันนั่นนี่เนี่ยแหละ ระหว่างที่หนูคุยกับเขาอยู่ แต่เขาบอกว่า เขาขอออกไปข้างนอกนะเขาอยากให้หนูเป็นส่วนตัวเผื่อที่ว่า เผื่อว่าหนูอะ อยากจะคุยอะไรที่มันเป็นส่วนตัวแต่หนูไม่ได้มีอะไรเป็นส่วนตัวเลยนะไม่ได้อยากให้พวกเขาออกออกไปจาก จากหนูเลยก็อยากให้อยู่ฟังด้วยกันอยู่คุยด้วยกันนั่นแหละเพราะหนูก็ไม่รู้จะคุยอะไรนะ หนูก็อึ้งอ้างๆอยากจะวางสายหนูก็ไม่กล้าบอกพี่ชายนะเขาเดินไปหนูก็เลยโอเค พอ เหมือนกับว่าน้องชายอ่ะเขาน้องชายเขาเป็นคนเรื่องเยอะนะน้องชายเป็นคนเรื่องเยอะมากนะผู้ชายเพื่อนหนูนั่นแหละ จะต้องแบบนั้นแบบนี้ จะต้อง เหมือนกับว่า พูดดีประมาณนั้นแหละนะจะต้องแบบ จะต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะอืม ฉันอยากคุยเป็นส่วนตัวพวกเธอก็ต้องออกไปประมาณนั้นเหมือนสั่งกันไว้ประมาณนั้นนะเขาพูดภาษาเขาหนูก็ฟังไม่รู้เรื่องนะนะคะเพราะเขาพูดภาษาบ้านเขาเนาะ หนูก็ฟังไม่รู้เรื่องเขาพูดอะไรกัน พี่ชายก็ทิ้งโทรศัพท์ให้หนูพอพี่ชายไปกับลุงไปแค่นั้นแหละเขาก็เริ่มพูดคุยกับหนูก็ถามว่าหนูเป็นยังไง อืมเขาบอกว่าเขาขอโทษนะถ้าเขาทำถ้าเขาทำอะไรไม่ดีกับหนูนะ ถ้าทำให้หนูเสียใจนะ เขาบอกแบบนั้น หนูหนูก็เลยหนูก็ ก็เลยแค่นั่งฟังหนูก็ทำแบบหน้าเซ็งๆซึมๆแบบนี้แหละหนูไม่ได้ยิ้มไม่ได้แย้มอะไรนะ เขาก็เลยถามหนูว่าทำไม เธอไม่อยากคุยกับฉันใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะเขาบอกแบบนี้ ก็เดี๋ยวฉันวางสายเขาบอกแบบนั้นนะ ฉันดูแล้วเธอไม่อยากคุยกับฉันนะ หน้าเขาไม่ยิ้มไม่แย้มไม่อะไรเฉยๆนั่งสูบบุหรี่แบบนั่งมองหนูเฉยๆนะ ปกติเขาจะยิ้มจะแบบนั่นตลอดนะเมื่อก่อนที่แบบ โทรคุยกับหนูเห็นหนูนะ เขาจะยิ้มเขาจะหัวเราะแต่ทีนี้คือแบบ เหมือนกับว่าเขาเกรงเราด้วยเพราะว่าเขารู้ว่าเราเรายังโกรธเขาอยู่เขาไม่กล้าพูดไม่กล้าแบบเสวนาแบบ เหมือนเมื่อก่อนไม่กล้าแบบพูดหยอกล้อหัวเราะเล่นกันนั่นนี่เขาไม่กล้าเขาเป็นแบบนั้นนะคะ คือแบบเขาจะค่อนข้างเกรงหนูนิดนึงเนาะ เหมือนที่เขาเป็นมาตลอดนะ พอหนูไม่ชอบอะไรเนี่ยเขาจะแบบ อืมไม่ไม่นั่นแหละไม่ทำไม่นั่นไม่นี่นะไม่พูดแบบนั้นแบบนี้แล้วก็เป็นคนไม่พูดหยาบคายเลยนะไม่พูดหยาบคายเลยแหละ เป็นคนเงียบๆเย็นๆนะ คล้ายๆอดีตแฟนเก่าหนูนิสัยคล้ายๆกันเหมือนกันนะเหมือนกันเด๊ะเลย ก็หนูก็เลยเรียกพี่ชายเข้ามานะ หนูไม่รู้จะคุยอะไรหนูก็ไม่อยากจะคุยอะเนาะ หนูก็เลยเรียกพี่ชายมาเอาโทรศัพท์ให้คุยกับเขานะ ก็เลยแค่นั้นแหละ อืม ก็เขาก็เลย หนูก็เลยบอกว่า หนูก็เลยบอกเขาในสายเขาบอกหนูว่าปลดบล็อกเขาได้ไหมบล็อกเขาทำไมนะ ก่อนที่ก่อนที่พี่ชายจะเดินมาเอามามามาเอาโทรศัพท์นะ เขาบอกว่าปลดบล็อกเขาได้ไหมเขาอยากคุยกับหนูนะ อยากคุยอะไรด้วยนะคะ หนูก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันกลับไปห้องก่อน ฉันจะปลดบล็อกเธอนะ ก็แค่นั้นแหละนะหนูก็พอ กลับห้องไปหนูก็ปลดบล็อก ก็คุยกันก็ไม่เหมือนเดิมหรอกนะก็คุย แล้วก็เขาก็ไม่ไม่เหมือนเดิมนะ คุยแบบมันมันทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมนะมัน มันความรู้สึกมันเปลี่ยนมันเหมือนจากที่เราแบบ เป็นแฟนเป็นแฟนกันประมาณนั้นนะแล้ว จู่ๆมัน พอเราไม่ได้คุยกันไม่ได้ต่อกันมันมันก็เหมือนเป็นคนอื่นไปแล้วนะ ความรู้สึกมันมันไม่มีความรู้สึกอะไรมันมีแต่ความรู้สึกแบบ มันฝังอยู่ในใจนะมันคือแบบ มันไม่ได้โกรธแบบเป็นแบบตายนะแต่มัน คือเราไม่อยากจะจะคุยด้วยนะ เราไม่อยากจะอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่อยากจะติดต่อไม่อยากจะรู้จักอีกต่อไปนะ จนหนูบล็อกจนจนหนูคิดว่าหนูบล็อกลืมอ่ะ <coughs> ถ้าไม่แบบถ้าพี่ชายเขาไม่มาตื้อนั่นนี่นะหนูไม่สนใจหรอกนะ จริงๆ